มื้อนี้มาย่างตลาดนัดซับตารีคือเก่า มาเบิ่งร้านแรกค่ะ มาเบิ่งร้านแรกเพิ่นสิขายเนื้อ ร้านเนื้อเจ้าเดียวในตำบลทุ่งขนาน นี่ค่ะ เนื้อลาบเนื้อต้มเนื้ออ่อม มีเบิดเลยค่ะ เบิ่งหน่อยค่ะ เนื้อมีแต่เนื้องามๆเลยค่ะ
โอเค ได้จ้า
มาซื้อเนื้อไปลาบเด้อพี่น้องบ้านเฮาเนื้อสดๆเลยค่ะนี่
จ้าเนื้อสวยๆจ้า
เนื้อสวยๆ ตอนนี้เนื้อกิโลเท่าไหร่คะ
สองร้อยหกสิบครับ
สองร้อยหกสิบพี่น้อง
ขายถูกถูก
ขายถูกๆเลย เบิ่งค่ะ
เอาอะไรคะ
หนึ่งร้อยไทยเนี่ย
เพิ่นขายดีดีทุกอาทิตย์ทุกเสาร์เลย
ห้าสิบบาทเพิ่นมาบอก
เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งทางนั้น ทางนั้นก็สิมีร้านผักคือเก่า ผักสดๆจากสวน เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วผักเฒ่าแม่สดดีดีเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งพริกสดแล้ว พริกขี้หนูสด มะเขือก็สดพริกขี้หนูก็สด มีแต่แนวสดสด <laughs> อันนี้บ่ทันออกจากถุงอยู่ อันนี้หรือว่าเขาสั่งไว้แม่ บวบนี่ บ่ทันได้เอาออกจากถุงบ่แม่นคนสั่งไว้บ่ มาเบิ่งผักหวานเด้อผักหวานบ้านเนี่ย นึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บเด้อนี่ผักหวานแบบนี้ นี่ค่ะ นึ่งใส่ปลาแซ่บ ผักกาดหินคือเก่าผักกาดหินนี่ก็งาม มีบักถั่วลาย ถั่วลายนี่ก็ตำแซ่บ อวบเนื้อหลายพร้อมหวานพร้อมมีผักปังนำทางนั้น มาเบิ่งเจ้านี่ อีกเจ้านี่ข้าวเหนียวปิ้ง
ปิ้งไส้เผือกจ้า
ข้าวเหนียวปิ้งสิบบาทสิบบาท นี่ค่ะ ทางนั้นก็สิเป็นดอกแคมาขายพร้อม ดอกแคจากต้นเองเลย มื้อนี้มื้อนี้คนก็ประมาณนี้ล่ะบ่คึกคักเท่าเสาร์ก่อนเสาร์ก่อนสิเป็นเอ่อเป็นวันพระ เนาะมาเบิ่งเฒ่าแม่ข่อย มาเบิ่งยายอ้วน ยายอ้วนขายอะไรบ้างวันนี้
มื้อนี้ได้นมได้ส้มได้อันป่นเห็ด
เฒ่าแม่ ป่นเห็ดบ่นี่
ปวกมีสี่ดอก
ป่นเห็ดปวกบ่
ป่นเห็ดปวกสี่ดอกกับเห็ดฟางก็อ้อมนกอะ
อืม
อ้อมนกอันนั้น
มีออมนกพร้อม
ไก่หน้ากับหมกหน่อไม้
มกหน่อไม้มกหน่อไม้มกละยี่สิบบาทบ่
บ่ได้ยี่สิบบาทหมก
โอ้ยมกบักใหญ่หนึ่ง
ใส่ข้าวสี่หน่วยพุ่น
ผักกาดหินพร้อม ผักกาดหินแล้วก็ต้นทูนบ่นี่เขาเอิ้นต้นทูนบ่กินกับส้มตำเด้อนี่ ต้นทูนกินกับส้มตำ มัดเท่าใดล่ะนี่คือมัดใหญ่แท้ สิบบาทบ่ แม่ค้าก็บ่ค่อยได้ยินเสียงดัง ถ้าแม่เราก็ขายข้าวคั่วพริกป่นเราคือเก่า ของยายโฮม มีหอมกระเทียม แล้วก็มีไอ้อิหยังก็ หมักสมอพร้อมหมักสมอ หมักสมอแล้วก็งา งาขาว มาเบิ่งอุ้ยอันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้นี่ ทอดส้มบ่
จ้า
เอามา
แหนมปลาด้วยจ้าแหนมแหนมปลามาแต่เทือนซับสะพึ่งด้วยจ้าแกงบอกหอยซุปบะหมี่ขนมเทียนก็มีด้วยจ้า
อืม แหนมปลากราย ซุปบักหมี่ขนมเทียน
สาคูจ้า
แหนมปลากรายคือเป็นตาแซ่บแท้
มาแต่เทือนซับสะพึ่งจ้าแหนมทอดก็มีอันอันดิบก็มีจ้า
พู้นน่ะ มีทั้งทอดทั้งดิบ
ขนมเทียนก็มีจ้าขนมเทียน
ขนมเทียนก็มี
ขนมเทียนก็มีค่ะ
กองเท่าใดละนั่น
กล่องละยี่สิบจ้า
กองละยี่สิบบาท
จ้า
มาทางนี้ก็สิเป็นผักกะแยง โอ้ผักกะแยง ผักกะแยงแกงหน่อไม้เบิ่งเด้เนาะ เออมาทางนี้
ย่างมา นมหมก
ร้านขายผักคือกัน
เดี๋ยวขึ้น
มาร้านกับข้าวนะพัน นะพันกับข้าวเพิ่นหลายหลายเฮ็ดแต่ละอาทิตย์เฮ็ดแต่ละเสาร์นี่ มีหมกไก่ แล้วก็มีแกงขี้เหล็ก จะต้องไปเบิ่งทางนั้น มีมะม่วงดองของร้านนภัน ร้านนภันก็สิมีส้มผักกาด บ่แม่นส้มกะหล่ำส้มกะหล่ำใส่ผักบัวพี่น้องเว้าผิด แล้วก็มีลาบไก่ ไปให้บ่ กับข้าวไปให้บ่
บ่ได้ไป
ทางนี้ก็ลาบไก่ ลาบไก่อร่อยอร่อย
เอาถุงหนึ่งบ่
สามสิบบาท เอาถุงหนึ่งลาบไก่
จ้า
อันนี้ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกแล้วก็มีป่นปลาหยังนะพันนี่
เป็นปลาดุกปลาคอบ่มีเลย
ป่นปลาดุกอันนี้ ข้างนี้ก็สิเป็นซุป
ซุปบะหมี่
ขนุน ซุปหมากมี่พี่น้อง
ซุปขนน
ทุกอย่างยี่สิบบาทยกเว้นลาบไก่ ลาบไก่สามสิบบาท
แตงไทยก็มีไปขายเบิดล่ะ
ทางนี้ก็สิเป็นผักสดคือกันค่ะ หอมผักชี มีทุกอย่าง ผักกาดหินก็มี นะคะ เลือกเลยค่ะ มีผักชีลาว มีผักกาด ผักสดๆจากสวนบ้านเฮา มาทางนี้ก็สิเป็นร้านกับข้าวเอื้อยคำ หมกอีหยังนอแม่ค้านี่หมกหยัง หมกอะไร หมกไก่ ต้มเครื่องในหมูแล้วก็มีป่นมีน้ำพริก ใส่กรอกท่อนละสิบบาทพี่น้อง ซื้อไปทอดเองก็สิบบาทยามมื้อแลงเพิ่นย่างขายอยู่หน้าบ้านก็สิบบาทคือกัน มาทางนี้ก็สิเป็นมีกะทิกับขนมจีน ขนมจีนน้ำยากะทิ ชุดละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
บาทค่ะ
เบิ่งในหนาซื้อหนาซื้อเด้อนี่ เบิ่งน้ำยาแดงองตรงอยู่ อืม ขายได้ของเราทุกเสาร์
ไปสูเอามาตัวนี้
มาเบิ่งร้านเถาพอ
เขาก็เป็นเอาไปคิดขึ้น
อันนี้ก็สิเป็นหนัง หนังวัวที่ต้มแล้วพร้อมแกงค่ะ
เอาไว้พ่อใหญ่สวนสมสองสูงอย่างก็บ่ได้
ทางนี้ก็สิเป็นส้มปลาจอม
อ่า
ส้มปลาจอม
ประจอมพ่อใหญ่ค่ำบางทีจะมาออกเผยเลย
ส้ม ส้มปลาจอมพ่อใหญ่ค่ำติ
เออพ่อใหญ่ค่ำซื่อๆบ่พ่อใหญ่เผยบ่มี
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เผยขายบ่ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นส้มขี้ปลาพี่น้อง
สิไปถูบอกเพิ่น
ส้มขี้ปลาอีตู ของหากินยาก
ขันยาก็มา
อันนี้ก็สิเป็นลาบไก่คือกัน
อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็มานี่
ลาบไก่บ้านตัวนี้ อันนี้อีหยังพอนี่
ต้นขนมยังนั่ง
ขนมอะไร
ขนมสัมปปี
ขนมอะไรนะ
ขนมบานอฟฟี่จ้ะ
เอา คือบ่เคยเห็นขนมอันนี้ <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง บ่เคยได้ยินชื่อ นี่ล่ะตลาดนัดบ้านเฮา ตลาดในหมู่บ้าน คนก็ประมาณนี้ก็ถือว่าคึกคักอยู่ค่ะ บ่ได้ขี้ร้ายคือจั่งไอ้ <laughs> เสาร์ที่เท่าใดแทบสิบ่มีคนย่างเลยค่ะ เสาร์ที่ที่ผ่านมานะ ขนมจีนก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ ตลาดนี้เพิ่นสิขายตั้งแต่เช้าไปฮอดประมาณสามโมงเช้าค่ะ เพิ่นก็สิเลิกขายแล้ว คนก็สิเบิดแล้ว ทางนี้ก็จะเป็นแตง แตงจากสวนเองบ่
เองจากสวนเองจ้า
ถุงเท่าใดล่ะแม่
ถุงละสิบบาทยี่สิบนี่
ถุงละสิบบาทยี่สิบบาท อืม ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ
จ้า
เบิ่งถั่ว ถั่วลิสง ถั่วลิสงต้ม ต้มพร้อมกินบ่คะนี่
หมดแล้ว กินได้เลยจ้า
พร้อมกินเลยค่ะ อู้ เม็ดใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ กระป๋องจักบาทค่ะนั่น กระป๋องละยี่สิบบาท ทางนั้นก็จะเป็นของหวาน เป็นขนมหวาน ลอดช่อง นี่ค่ะ
นี่ไงลอตเตอรี่แผ่น
มีพ่อสามศูนย์
โอ้น่าซื้อขนาดเลยค่ะ
พ่อเอาเป็นชุดสองใบหรือเอาใบเดียว
มีรางวัลที่หนึ่งพร้อม
เดี๋ยวใบสุดท้ายเลยจ้ะ
โอ้ทางนั้นเพิ่นขายส้มปลาไปเบิ่งขายส้มปลา ลูกค้าเพิ่งออก ลูกค้าลุ่มเพิ่นวังหัน <laughs> ส้มปลาปลาอีหยังคะเขาเอิ้นนี่
ปลาเขื่อนนั่นละ
ปลาเขื่อนมาจากเขื่อนทางอุบลพุ่นบ่
บ่บ่มาจากเขื่อนพัชทึ่งนี่ละซื้อมาเฮ็ดเอาเอง
อืมอ๋อเพิ่นเฮ็ดเอาเองค่ะ
จ้าเฮ็ด
ซื้อปลามาเฮ็ดเอาเอง ถุงจักบาทละค่ะนี่
ถุงละห้าสิบจ้า
ถุงละห้าสิบบาท น่ากินน่ากินพี่น้องมาหาซื้อเด้อนี่ ตลาดนัดซับตารี มาซื้อของโปรดของมักข่อยก่อนบาทนี้ เอาเหมือนเดิมบ่ได้ซื้อสองเสาแล้ว
แม่จะเจียวนี่แล้ว
มาเบิ่งปลาร้า
ขอบคุณค่ะ
เอาสิบโลเลยว่าซั่น
เอาเหมือนเดิมครึ่งโล
จ้า ยายเจ้าตอนใหญ่
หอมห่วยห่วย
มือได้บ่ได้ปลากับบ่มา
เมื่อวานโอ้มื้อวันเสาร์ก่อนเพิ่นบ่ได้มาร้านนี้ร้านเจชูอันนี้ก็สิมีปลาพร้อมหนึ่ง ปลาเอือบปลาหมักแล้วพร้อมหนึ่งค่ะ มีปลาแห้งพร้อม มีปลาแห้งแล้วก็มี ส้มไข่ปลา เบิ่งแหน่ส้มไข่ปลาแล้วก็แจ่วบอง แล้วก็หม่ำขี้ปลา ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ทางนั้นก็สิเป็นส้ม ส้มเนื้อส้มหมูแม่นบ่
หมูหมู
มีแต่หมู โอ้ผักอันนี้คืองามแท้
แถว
นี่แหมผักแพรวนี่งามขนาดเลยเนี่ย
ถ้ามันจะไปซื้อไอ้ อันนั้นที่อันจะอยู่
งามคัก ซื้อหยัง ผักกะแยง ซื้อมาหยังผักกะแยงคือบ่ไปเก็บเอา <laughs> อ๋อ
สิซื้อมาปลูกบ่สิถอนเอาหากมันนำจักหน่อย
อ๋อ นี่ตลาดนัด ตลาดนัดวันเสาร์บ้านซับตาลี ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาย่างตลาดนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดาวบ้านสวนในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ